ลงทุนไม่ถึง 100 บาทนะครับ เราก็จะได้ชุดปลูกผักไว้ปลูกกินเองที่บ้านนะครับ จะเป็นผักบุ้งที่เราปลูกบนกาบมะพร้าวนะครับ ขั้นตอนนะครับเราจะต้องนำเมล็ดผักบุ้งนะครับ ไปแช่น้ำไว้ 1 คืนนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นให้เมล็ดผักบุ้งงอก หลังจากนั้นผ่านไป 1 คืนนะครับ เมล็ดก็จะเริ่มงอกนำมาโรยนะครับนำมาโรยใส่ตะแกรงนะครับ อันนี้ผมแช่ไว้ 2 คืนนะครับ เมล็ดผักบุ้งก็เลย ยาวไปนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแช่ไว้คืนเดียวก็พอนะครับ เราก็นำมาโรยแบบนี้นะครับ ไม่ต้องโรยถี่เยอะนะครับ กาบมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้1คืนนะครับ เราก็นำมาโรยทับข้างหน้านี้นะครับ ตรงไหนที่มีเมล็ดผักบุ้งเราก็กบ ยังไม่ต้องเติมน้ำให้เต็มกะละมังนะครับ แล้วเราก็ยกไปไว้ในที่ร่มนะครับ รดน้ำนะครับ วันละครั้งก็พอนะครับ พยายามรดน้ำเพื่อที่จะให้กาบมะพร้าวนะครับ ชุ่มชื้นนะครับ ความชุ่มชื้นของกาบมะพร้าวนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ผักบุ้งของเรานะครับ งอก แล้วก็พอผักบุ้งงอกนะครับ รากผักบุ้งอ่ะก็จะแทงลงตะกร้านะครับ ตะกร้านี้ก็ผมซื้อมาจากร้าน 20 บาทนะครับ กะละมังก็เช่นเดียวกันครับกะละมัง 20 ลิตรนะครับ ก็ราคา 20 บาท พอเมล็ดผักบุ้งงอกแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มเติมสารอาหารให้กับผักบุ้งนะก็คือปุ๋ย A นะครับ แล้วก็ปุ๋ย B สูตรแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางสูตรก็5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร บางสูตรก็3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร ก็ขึ้นอยู่แต่ละสูตรแต่ละที่นะครับ ผมก็ใช้ได้ผลเหมือนกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ เติมน้ำนะครับ ให้เต็มกะละมังเลยนะครับกะละมังนี้ประมาณ 20 ลิตรนะครับ 20 ลิตรนะครับ เราก็จะใช้ปุ๋ย A นะครับ 100 ซีซีนะครับ หรือว่า 100 มิลลิลิตรนะครับ ในลิงก์นี้ก็ 50 ซีซีนะครับ หรือ 50 มิลลิลิตรนะครับ ก็ใส่ลงไป พยายามใส่ A ลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็คนน้ำนะครับ ให้ปุ๋ยละลายน้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเติม B ลงไปครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับ เราก็ตั้งทิ้งไว้นะครับ ให้ได้รับแสงแดดอ่อนๆนะครับ ผักบุ้งเราก็จะโต ถ้าเราไม่เติมปุ๋ยลงไปนะครับ ผักบุ้งก็โตเหมือนกันครับ แต่ว่าจะโตแบบยืดนะครับ ก็คือจะไม่อวบนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเติมธาตุอาหารลงไปนะครับ ก็จะทำให้ผักบุ้งของเรานะครับ โตอวบสวยนะครับ แค่นี้เราก็ตั้งทิ้งไว้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ